สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ ล่องเรือตามลำน้ำนำประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ้า งามงามค่ะ อากาศมันจะแม่นดีอย่างว่า อากาศสดชื่นขนาดเลย อากาศดี ธรรมชาติดี อันนกก็ร้องเพลง ดอกไม้บานเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่ได้มาเห็นค่ะ เอื้อยมีแต่เว้าคำนี้ เพราะว่ามัน โอ้ย งามค่ะ งามขนาดเลย อันนี้ก็ประมาณสักว่า 45 นาทีก็เราไปหาท่าเรือจอดค่ะ แล้วก็พากันไปย่างเลยค่ะ บัดนี้ก็ย่าง บ่หั้นก็ปั่นจักรยานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อยเอารถจักรยานมาสองคัน ผู้ละคันกับแฟนเอื้อย จักรยานพับใส่ท้ายเรือมาแล้วก็ปั่นค่ะ ปั่นจักรยาน ขี่จักรยาน คำซั้นก็พากันย่าง แต่ว่าสะออนอันธรรมชาติเพิ่นนี่ค่ะ ธรรมชาติงามอีหลี แล้วหอมดอกไม้อันดอกหังอะนะค่ะ ดอกหัง ดอกที่เป็นเหลืองๆ นำบ้านเฮานะ อันหอมๆ นะคะ ตามริมน้ำอะ ดอกไม้ป่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สะออนเพิ่น อากาศก็อันดีๆ นะ เอื้อยก็มีแต่สะออนนี่บ่ค่ะ เอื้อยก็ถ่ายนั่นที่ เอื้อยมันจักนะถ่ายแต่มันหลายเนาะค่ะเนาะ มันพิลึก มีแต่หม่องงามๆ ดอกไม้หอมแต่ปานนี้ อ้อ มีแฮงชื่นใจ คนมันก็อันมาอันเที่ยวเนาะค่ะ ลางคนมันก็ไปแบบรถนอนเนาะค่ะ เอารถนอนมา ลางคนก็ล่องเรือ อันแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าธรรมชาตินี่งามขนาดเด้อค่ะเด้อ สำหรับเอื้อย Tutaphafan นี่ อากาศก็ดีดี คันผู้ใดเป็นโรคภูมิแพ้นี่เซาเลยนี่ เอื้อยนี่ เอื้อยบ่ได้เป็นมาตั้งแต่เอื้อยล่องเรือมานี่ก็ ปกติสิน้ำมูกไหลเนาะค่ะเนาะ ไอแล้วก็แหมคอ หายไปเลยค่ะ เพราะมันเป็นอากาศสดชื่น ฟังเสียงลมพัดซะก่อนสะออน สองข้างทางนี่มันเป็นต้นนั่น เพิ่นเอิ้นริดค่ะ อันมันเป็นต้นที่ว่าเพิ่นเอาไปมุงบ้านนั่นน่ะค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นฟางเนาะค่ะเนาะ ต้นหญ้าซะไป ต้นหญ้าบ้านเฮานั่นน่ะค่ะ ฮอดเวลามันก็มีการเก็บเกี่ยวทั่วไปหมดเลยค่ะ ตามลำน้ำ มันก็มีการขนกันเนาะค่ะเนาะ ขนเสื่อเรือ เอ็ดเทื่อแห้งแล้วก็เอาไปเอ็ดคือเฮามุงเฟืองเนี่ย แต่ว่าเป็นหนา เพิ่นเอ็ดคักเด้ค่ะ หนาๆ นะ แพงเด้อค่ะ บ่ได้ถูกเด้ บ้านคนที่มุงหญ้านี่แพง เพราะมันเป็นธรรมชาติ ก็อยู่เป็นหลายปีเด้อค่ะ ลางเทื่อก็เป็น 25 ถึง 50 ปี เพื่อเพิ่นน่ะเปลี่ยนใหม่ค่ะ สำหรับเอื้อย Tutaphafan นี่เหลียวไปทางเรืองามหมดค่ะ เอื้อยสะออน สะออนไปหมด สะออนน้ำ สะออนอันต้นอันหญ้าเนาะค่ะเนาะ สะออนดอกไม้ สะออนเรือเพิ่นล่องเนาะ มีเรือน้อย เรือใหญ่ เรือพาย เรือแคนู เรือทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ มีหมด อันว่ายน้ำก็มีตามลำน้ำเพิ่นก็ได้ มันเป็นช่วงหน้านาอยู่ค่ะ หน้าน้ำหรือเพิ่นไวมันก็ขับช้าลง อันสะออนไปหมดเอ้ยค่ะ มันงามตาค่ะ เบิ่งแล้วมันสะอาดสะอ้าน ปั่นจักรยานเนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็ได้ ปั่นจักรยาน เมาเทินไบค์ อันล่องเรือ อันหรือไม่ก็ อันลางเพิ่นก็ขับรถไปจอดกางเต็นท์เนาะค่ะเนาะ มีเต็นท์ให้นอน โอ้ย สารพัดค่ะ เมืองท่องเที่ยว อันอุดมสมบูรณ์ว่าหั่นดอกปะค่ะ สะอาดสะอ้าน ห้องน้ำห้องในก็สะอาดสะอ้านค่ะ สะออนเสียงพี่นกเพิ่นร้องเพลงให้ฟังนี่ค่ะ โอ้ย มีแฮงขนาดนั้น บัวขี้แบ้ก็เต็มค่ะ ลำริมน้ำนี่ สีขาว สีเหลือง สีตัวสะม่วงบ่ มีหมดทุกสี เอาค่ะ นี่ก็พาอันล่องเรือกับเอื้อย Tutaphafan กับพี่นาดีเนาะจ้ะเนาะ ตามริมน้ำ นำฮอลแลนด์ค่ะ อันเย็นๆ เสียงลมมา พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ